โอเคนะครับก็ อยู่กับผมนะครับ รายการ zeezic_gamer TV นะครับ วันนี้นะผมจะมาสอนสร้างฟาร์มข้าว อัตโนมัติ มั้งไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยว ไปดู เลยว่ามันใช้งานยังไงครับ โอเคครับก็กลับมาแล้ว ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับไปดูเลยนะครับ นี่ครับปลูกข้าวนะครับ ปลูกข้าวเสร็จใช่ไหมครับ ก็ กดสวิตช์ พอมันโตก็ปิดนะครับ เสร็จแล้วก็เหยียบ ก็ถ้าใครอยากให้มันเก็บอัตโนมัติก็ทำแบบ รางรถไฟไว้ด้านล่างไม่งั้นก็เป็น hopper นะครับโอเคก็แบบนี้นะครับ ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็เก็บแล้วก็ปลูกใหม่ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยเนาะแล้วก็อุปกรณ์โอเคไปเลย โอเคครับก็อุปกรณ์ก็มีตามด้านล่างนี้ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวไปเอาบล็อกก่อน ลืมบล็อกนะครับโอเคเดี๋ยวใช้เป็นบล็อก ไม้เนาะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูเลยนะโอเค อันดับแรกนะครับวางเนี่ยครับ ผมจะทำยาวสักประมาณเท่านี้ครับโอเค ใครจะทำยาวเท่าไหนก็ทำได้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับผมก็วางอันนี้ไปนะครับ จากนั้นวางไอ้ dropper นะครับ dropper โอเค เสร็จแล้วก็อาจจะมีเสียงรบกวนแล้วขออภัยนะครับ เสร็จแล้วก็ วางตรงข้างๆนี้ครับ ขุดนะครับ เดี๋ยวลดเสียงก่อน โอเค นะครับ จากนั้นก็ วางน้ำนะครับโอเค ถ้าเกิดมันได้ครับนะครับท่านผู้ชมก็ปิดนะครับ แล้วก็ นี่ครับขุดตรงนี้ออกนะครับ โอเค จากนั้นก็ วางเดี๋ยวไปเอาของก่อนนะครับ วางเนี่ยครับ โอเค สองด้านนะครับสองด้านโอเค แบบนี้ จากนั้นนะให้ท่านผู้ชม นำเป็นเนี่ยครับมา ตรงนี้จะเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับนี่ นะครับ จากนั้นก็ ปลูกข้าวนะครับปลูกข้าวนะครับ ปลูกข้าวโอเค ใครจะทำเป็นแบบยาวๆก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นแบบรอให้มันเกิดเองก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ เดี๋ยวทำวงจรก่อนนะครับทำวงจรโอเค ก็อันดับแรกนะครับลากงาครับ โอเค แหลก ผมจะทำไม่หยับนะครับ เพราะยังไง โอเคโอ้โหแหลกแหลก แหลก โอเค นะ วางเสร็จแล้ว จากนั้นก็ทำ สวิตช์ ให้ท่านผู้ชมนะครับ แหลกนะแหลกแหลกมากบอกตรง ท่านผู้ชมนะไปเตรียมเนี่ยครับ แล้วเตรียมนี่แล้วก็นี่นะครับแล้วก็นี่ โอเคนะครับก็วางสวิตช์เข้าไปนะครับ ขุดลงไป2ขุดลงไป3บล็อกนะครับแล้วก็วางนี่ครับ โอเค ก็ขุดไปต่อนะครับ ทำไมถึงต้องขุดลงไป3บล็อกเพราะว่ามันจะ น้ำไงครับน้ำโอเค เดี๋ยวน้ำมันจะไหลเนาะโอเคเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน ขุดขึ้นไป โอเคจะได้มาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะทอดอ๋อน้ำพัด โอเค ครับก็เสร็จแล้วก็ โยงสายนะครับ ขึ้นมา ด้านบน นะครับโอเค โอเคเสร็จแล้วก็ทำวงจรครับ ใครจะทำสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับโอเค เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราจะลองเปิดสวิตช์นะครับ โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วมันก็พริบนะครับเราก็ลากมาเลยครับ โยงขึ้นมาด้านบนนะครับ โอเค ครับเดี๋ยวไปปิดสวิตช์ก่อนนะครับ โอเค อาจจะยังไงครับเนี่ยครับอาจจะทำแบบนี้ก็ได้ What the เนี่ยครับอาจจะ ทำเป็นร้านตกแต่งสวยงามก็ได้นะครับนี่ครับ อันนี้ผมทำให้ดูก็เลยทำไม่ค่อยสวยนะครับก็ขออภัยที่ทำ ไม่ค่อยสวยนะครับโอเค แบบนี้แหละเนาะ โอเคครับก่อเสร็จแล้วก็ไปเติมเดี๋ยวผมขอไปเติมปุ๋ยกันนะครับ โอเคหลังจากที่ผมเติมปุ๋ยเสร็จแล้วล่ะเนาะโอเค ก็อาจจะมาลองใช้งานกันดูนะครับ โอเคเดี๋ยวนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอบอกครับลืมมาอย่างหนึ่งขุดช่องนี้ออกนะครับ แล้วก็เห็นบล็อกนี้ใช่ไหมครับโอเค เราจะมาทำบ้างครับ ขุดแล้วใส่บล็อกตรงนี้นะครับ มันจะได้แบบนี้ใช่ไหมครับน้ำ3ช่องนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเอา นี่ โอเค จะมาลองเปิดสวิตช์ใช้กันดูนะครับ ถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับ น่ะ โอเค นะครับก็ แบบนี้แหละเนาะ ถ้าใครอยากยังไง แบบดูดหมดก็สามารถเอาไปยังไง ประยุกต์ใช้กันได้นะครับนี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนี่เดี๋ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับโย่บ๊ายบาย